วันนี้ทุกคนอยากรวยใช่ไหม ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องทำให้กระบวนการหาเงินมันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ วันนี้ที่หลายคนยังไม่รวย เพราะพอคุณคิดจะหาเงิน คุณคิดว่าคุณต้องมีต้นทุน คุณต้องมีหน้าร้าน คุณต้องเก่งก่อน คุณต้องเชี่ยวชาญก่อน แค่คิดคุณก็เหนื่อยแล้ว มันจึงทำให้คุณไม่ลงมือทำและไม่ได้เริ่มต้นทำสักที ถ้าวันนี้คุณคิดจะหาเงิน คุณต้องเชื่อและมองว่าการหาเงิน การสร้างเงินมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ แล้วคุณมองดูว่าคุณสามารถทำอะไรได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนหรือใช้ต้นทุนน้อยที่สุด ให้คุณลงมือทำทันทีทำรัวๆแล้วคุณจะพบวิธีการสร้างเงิน สร้างความรวยให้กับตัวคุณ สอง เอาหน้าออกกล้อง วันนี้คุณสามารถที่จะสร้างเงินแสนเงินล้านได้ด้วยมือถือเครื่องเดียวแค่วันนี้คุณเอาหน้าตัวเองมาออกกล้อง แล้วคุณออกมาทำคอนเทนต์ให้ความรู้อะไรบางอย่างสำหรับผู้คนมันจะทำให้คุณมีตัวตนมี personal brand ทำให้คนจำหน้าคุณได้ มันจะทำให้คุณสร้างเงินได้ สาม ความสนใจมันคือทรัพย์สิน ลูกกระตาเท่ากับทรัพย์สิน ถ้าวันนี้คุณรู้ว่าคนในกลุ่มของคุณในวงการของคุณ เขาสนใจเรื่องอะไร คนในตลาดสนใจเรื่องอะไร แล้วคุณเอาเรื่องนั้นออกมาทำคอนเทนต์ ออกมาพูด ออกมาสอน ออกมาช่วยแก้ปัญหาให้กับเขา มันจะทำให้คุณสร้างทรัพย์สินได้ เพราะคุณจะดึงดูดคนที่ชอบเรื่องนั้น คนที่สนใจเรื่องนั้นมาติดตามคุณ มาเป็น เอฟ ซี ของคุณ คุณต้องใช้ความสนใจของคนในการสร้างเงิน เมื่อคนสนใจสิ่งไหนแล้วคุณเอาสิ่งนั้นออกมาทำ คุณจะสร้างเงินได้ สี่ คุณต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นธุรกิจผลิตสื่อ เป็นบริษัทผลิตสื่อ เมื่อคุณเป็นธุรกิจผลิตสื่อ คุณจะขายอะไรก็ขายได้ ให้คุณบอกตัวเองว่าฉันคือบริษัทผลิตสื่อ เมื่อคุณบอกตัวเองอย่างนี้ คุณอยากจะออกมาทำทุกวัน เพราะคุณมองตัวเองเป็นบริษัทผลิตสื่อ ไม่ใช่คนที่มาขายออนไลน์ หรือคนที่มาทำออนไลน์ คุณอยากจะพัฒนาสื่อของคุณให้ดีขึ้น เมื่อคุณพัฒนาสื่อของคุณให้ดีขึ้นทุกวันทุกวัน คนจะจำคุณได้ จำแบรนด์คุณได้ คนรู้จักธุรกิจคุณสินค้าคุณ รู้จักแบรนด์คุณ และทำให้ยอดขายของสินค้าคุณธุรกิจคุณ แบรนด์ของคุณโตขึ้นด้วย ห้า คุณต้องใช้ของฟรีให้เป็น วันนี้สื่อโซเชียลมันเป็นของฟรีที่เขาสร้างขึ้นมาให้คุณใช้ในการสร้างเงิน ดังนั้นคุณต้องใช้สื่อโซเชียลให้เป็นในการที่จะโปรโมตตัวเอง โปรโมทแบรนด์ตัวเอง สร้างแบรนด์ให้กับตัวเอง ด้วยการเอาหน้าตัวคุณเองออกมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าของคุณ เอาหน้าของคุณเองออกมาเป็นแบรนด์ให้กับสินค้าของคุณ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ผ่านสื่อโซเชียลที่เขามีให้คุณใช้ฟรีๆทุกวันอย่างสม่ำเสมอ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่มี Personal Brand มีตัวตน เมื่อไหร่ที่คุณมี Personal Brand มีตัวตน คุณจะสร้างเงินได้แล้วคุณจะรวย เพราะยุคนี้ถ้าคุณไม่มีแบรนด์ไม่มี Personal Brand คุณจะไม่รวย คุณจะไม่รอด วันนี้ใครที่อยากเรียนรู้การสร้าง Personal Brand จริงๆ ไม่อยากเสียเวลา อยากลงมือทำจริงๆ และต้องการให้ครูไก่โต้งเป็นที่ปรึกษา ทักมาที่ ไลน์ แอดของครูไก่โต้งได้นะ